หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว หนาวราวอกราวห่มอกหาย หนาวรักห่มรัก อุ่นรักสบายหนาวคลายเพราะห่ม ที่สมกัน หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวราวอกราวห่มอกหาย หนาวรักห่มรัก อุ่นรักสบายหนาวคลายเพราะห่ม ที่สมกัน โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่ม หนาวลมห่มลม ยิ่งหนาวสั่น หนาวรักห่มรักอ้างว้างครัน หนาวสวรรค์ห่มนรกอกช้ำเอ่ย โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่ม หนาวลมห่มลม ยิ่งหนาวสั่น หนาวรักห่มรักอ้างว้างครัน หนาวสวรรค์ห่มนรกอกช้ำเอ่ย กับหนาวเนื้อนะครับจาก The Impossible นะครับ โอ้หลายๆท่านชื่นชอบนะครับขอบคุณมากนะฮะ